ผมชื่อแบ็คครับ ช่วงนั้นผมกำลังหาเงินเพื่อซื้อรถมือสองสักคัน แต่ด้วยงบที่จำกัด ผมก็ต้องมองหารถที่ราคาไม่แพงนัก แล้วผมก็ไปเจอรถคันหนึ่ง มือสองสภาพเก่าหน่อย แต่ราคาถูกกว่ารถคันอื่นเยอะมาก ตอนแรกผมก็สงสัยเหมือนกันว่าทำไมราคาถึงต่ำขนาดนี้ ผมเลยไปถามคนขายโดยตรง คนขายยิ้มยิ้มบอกผมว่า คันนี้สภาพดีมาก ไม่เคยชน ไม่เคยประสบอุบัติเหตุอะไรเลย เขาย้ำหลายครั้งว่ารถเคลียร์ทุกอย่างเรียบร้อย สภาพเครื่องยนต์ดีมาก รถขับดีไม่มีปัญหา ผมก็เลยตัดสินใจซื้อทันที เพราะราคามันถูกและดูเหมือนได้คุ้มค่า ตอนแรกๆก็ไม่มีอะไรผิดปกติ รถคันนี้ขับไปทำงานได้ปกติดี ไม่ได้มีเสียงแปลกๆ หรือสภาพเสียหายอะไรเลย แต่พอวันเวลาผ่านไป ผมเริ่มรู้สึกแปลกๆ เวลาขับรถคันนี้ บางทีเหมือนมีลมเย็นๆผ่านเข้ามาในรถ ทั้งๆที่หน้าต่างปิดหมดแล้ว ผมก็คิดว่าอาจจะเป็นเพราะรถเก่า แต่บางคืนผมนั่งอยู่ในรถคนเดียว เงียบๆ บางทีรู้สึกเหมือนมีใครนั่งอยู่ข้างหลัง หรือเหมือนมีสายตาแอบมองมาที่ผม ผมหันไปดูในกระจกมองหลังก็ไม่มีใครเลยนะครับ วันหนึ่ง ตอนที่ผมจะล้างรถ ผมเห็นรอยเปื้อนเลอะๆบนเบาะหลัง สีแดงๆ ดูเหมือนคราบอะไรสักอย่าง ผมลองเอาผ้าชุบน้ำเช็ดดูก็ไม่ออก มันฝังลึกลงไปในเบาะเหมือนคราบเก่าๆที่อยู่มานาน ผมก็ไม่ได้คิดอะไรมาก คิดว่าอาจจะเป็นคราบสนิม หรือคราบสีจากที่ไหนสักแห่ง แต่ความรู้สึกแปลกๆนั้นเริ่มทำให้ผมไม่สบายใจขึ้นเรื่อยๆ ราวกับว่ารถคันนี้มีอะไรซ่อนอยู่บางอย่าง ที่คนขายไม่เคยบอกผม และที่สำคัญ คนขายบอกผมแค่ว่า รถคันนี้ไม่เคยมีประวัติการชน หรืออุบัติเหตุใด ๆ หลังจากวันที่ผมเห็นรอยเปื้อนแดงบนเบาะหลัง ผมเริ่มรู้สึกว่ารถคันนี้ไม่ใช่แค่รถเก่าๆคันหนึ่งอีกต่อไปแล้ว ความรู้สึกเหมือนมีใครนั่งอยู่ข้างหลัง มันเริ่มถี่ขึ้น หนักขึ้น โดยเฉพาะเวลาขับรถกลางคืน มันไม่ใช่แค่ความรู้สึกอีกต่อไปแล้ว มันเหมือนกับแรงกดบางอย่างที่ค่อยๆ ทิ้งน้ำหนักลงบนเบาะหลัง เหมือนใครกำลังนั่งอยู่จริง ๆ เย็นวันหนึ่งผมไปรับเพื่อนชื่ออิงที่ใต้รถเมล์เราสนิทกันมาก พอเธอขึ้นมานั่งบนเบาะหลังที่แค่ไม่กี่วินาที เธอก็พูดขึ้นว่า รถนายกลิ่นแปลกๆนะ กลิ่นมันเหม็นอับ เหมือนกลิ่นของเก่าที่เน่าอยู่มานาน ผมหันไปมองเธอผ่านกระจก เธอทำหน้านิ่วทันที แล้วรีบย้ายมานั่งข้างหน้า แล้วก็ไม่พูดอะไรอีกเลยตลอดทาง คืนนั้นผมตัดสินใจจอดรถไว้ในโรงจอด แล้วเดินกลับขึ้นห้อง ขณะที่จะล็อกรถ ผมเหลือบไปเห็นอะไรบางอย่างในกระจกหลัง มันเร็วมาก แค่เสี้ยววินาที แต่ผมแน่ใจว่าผมเห็นคน นั่งอยู่ตรงเบาะหลัง คนที่ผมไม่เคยเห็นมาก่อน หน้าซีด ผิวขาวจัดเหมือนกระดาษ ผมยาวปิดหน้า ใส่เสื้อสีดำ และไม่ขยับเลย ผมรีบเปิดประตูรถอีกครั้ง เปิดไฟในรถ ไม่มีใคร ไม่มีอะไร นอกจากเบาะหลังว่างเปล่า ที่มีกลิ่นอับจางๆลอยมาเหมือนเดิม ผมยืนอยู่ตรงนั้นนานมาก ใจเต้นจนได้ยินเสียงหัวใจตัวเองอยู่ในหู แล้วผมก็ค่อยๆ ปิดประตูรถ ล็อกมันอีกครั้ง แล้วเดินกลับห้องเงียบๆ ผมนอนไม่หลับ ฝันทั้งคืน ฝันว่าผมนั่งอยู่ในรถคันนั้น แต่ครั้งนี้ผมไม่ได้ขับรถ ผมนั่งเฉยๆ แล้วรถเคลื่อนที่ไปเอง ข้างหลังผมมีเสียงหายใจเบาๆ เป็นจังหวะสม่ำเสมอ ไม่ใช่เสียงผม มันเป็นเสียงผู้หญิง เสียงแผ่ว ลึก เย็นชา ผมไม่กล้าหันไปมอง ผมสะดุ้งตื่นขึ้นมาตอนตีสาม หน้าผมมีเหงื่อเย็นๆไหลลงมาเต็มแผ่นหลัง ตอนนั้นเองที่ผมหยิบมือถือขึ้นมาค้นหาประวัติของทะเบียนรถคันนี้ อยากรู้ว่ามีเจ้าของเก่ากี่คน ใครเคยครอบครอง แต่ข้อมูลกลับไม่ขึ้นเลย ไม่มีชื่อ ไม่มีทะเบียน ไม่แม้แต่ประวัติการโอนทะเบียน ทั้งๆที่ผมขับมันอยู่ทุกวัน ใช้งานได้ปกติ มันเหมือนรถคันนี้ไม่เคยอยู่ในระบบ ไม่เคยเป็นของใครจริง ๆ และตอนนี้มันกลายเป็นของผมแล้วโดยสมบูรณ์ ผมรู้แล้วว่าอะไรบางอย่างในรถคันนี้มันมีอยู่จริง ๆ แต่ผมยังไม่แน่ใจว่ามันคืออะไร ผมยังไม่เล่าให้ใครฟัง เพราะผมเองก็ยังไม่อยากเชื่อด้วยซ้ำว่าตัวเองกำลังเจอกับอะไร ทุกอย่างดูเหมือนจริงเกินไป เหมือนมันไม่ใช่แค่ความรู้สึกหรือภาพหลอนอีกต่อไป วันนั้นผมมีนัดกับอิงอีกครั้ง เธอชวนให้ขับรถไปส่งที่บ้านยายเธอที่อยู่ชานเมือง ระหว่างทางเธอเงียบผิดปกติ ผมถามอะไรก็ตอบน้อยๆ เหมือนกำลังครุ่นคิดอะไรอยู่ จนกระทั่งเราขับเข้าไปในถนนลึกที่สองข้างทางมีแต่ต้นไม้ เธอพูดขึ้นเบาๆว่า แบ็คนายรู้ไหมว่าฉันเห็นคนอยู่ข้างหลังตั้งแต่ขึ้นรถวันก่อน ผมหันขวับไปมองหน้าเธอทันที เธอหลบสายตาผมแล้วพูดต่อแบบเสียงเบามาก ฉันไม่อยากพูด เพราะไม่รู้ว่านายจะกลัวไหม แต่ฉันเห็นจริง ๆ เห็นตอนที่ฉันนั่งลงครั้งแรก วันนั้นที่ฉันต้องย้ายมานั่งข้างหน้า เห็นเป็นยังไง ผมถาม เธอนิ่งไปสักพักก่อนจะพูดต่อ มันเหมือนมีผู้หญิงนั่งอยู่แล้ว เหมือนเบาะนั้นมันมีเจ้าของอยู่แล้ว เขานั่งนิ่งมาก ไม่หันมา ไม่มองฉัน แต่ฉันรู้ว่าเขารู้ว่าฉันเห็น ผมไม่รู้จะพูดอะไรออกไปดี หัวใจผมเต้นแรง มือเย็นเฉียบไปหมด เสียงเครื่องยนต์ยังคงดังเบาๆ แต่ในรถมันเงียบเกินไป เงียบจนได้ยินเสียงหายใจตัวเอง หลังจากส่งอิงเสร็จ ผมขับกลับคนเดียว ถนนตอนดึกมันโล่งมาก ผมเหม่อลอยจนไม่ทันสังเกตว่าตัวเองกำลังมองกระจกหลังบ่อยเกินไป
และตอนที่มองมันมีวูบหนึ่งที่เบาะหลังเหมือนมีรอยบุ๋มลงไปช้าๆ เหมือนมีน้ำหนักกดทับ ผมจอดรถทันทีกำพวงมาลัยแน่นจนเล็บจิกเข้าเนื้อ สูดหายใจเข้าลึก แล้วหันกลับไปมอง ว่างเปล่า ไม่มีใคร ไม่มีอะไร แต่พอกลับมาถึงห้อง ผมลองนั่งไล่เรียงความคิดอีกครั้ง สิ่งที่ผมเจอทั้งหมด มันเริ่มไม่ใช่เรื่องบังเอิญแล้ว ทั้งกลิ่น ทั้งรอย ทั้งความรู้สึก ทั้งเรื่องที่อิงพูด ผมเลยตัดสินใจลองหาข้อมูลใหม่ คราวนี้ผมไม่ค้นจากทะเบียนรถ แต่ผมเอารูปที่ผมถ่ายรถไว้ตั้งแต่วันซื้อไปลงในกลุ่มช่างรถมือสอง ไม่นานมีข้อความหนึ่งเด้งเข้ามา รถคันนี้เหมือนคันที่เคยมีข่าวเมื่อปีที่แล้วนะครับ คนขับน่าจะเสียชีวิตในรถตอนจอดอยู่ลานร้างแถวลาดกระบัง แต่ผมไม่แน่ใจนะครับ รุ่นเดียวกันเลย หัวใจผมหล่นวูบทันที แล้วคำถามก็ผุดขึ้นในหัว ถ้าคนขับเสียชีวิตในรถ แล้วรถคันนี้มาถึงมือผมได้ยังไง คนขายรู้เรื่องนี้ไหม แล้วถ้ารู้ทำไมถึงไม่บอก หรือเขาแค่ต้องการปล่อยให้พ้นตัว
คืนนั้นผมนอนไม่หลับเลยครับ ในหัววนเวียนแต่เรื่องเดียว ผู้หญิงในรถกับประโยคของอิงที่บอกว่าเธอเห็น เขานั่งอยู่แล้ว นั่นหมายความว่าตั้งแต่วันที่ผมขับรถออกจากเต็นท์วันแรก เธอก็อาจจะอยู่ตรงนั้นตลอด ไม่เคยไปไหน ผมเริ่มทบทวนบทสนทนาระหว่างผมกับคนขายในวันแรก เขาบอกว่า ไม่เคยชน ไม่เคยเกิดอุบัติเหตุ รถใช้งานน้อย เจ้าของเก่าเป็นผู้หญิง ใช้ไปทำงานไกลบ้าน ขายเพราะย้ายต่างจังหวัด ฟังเผินๆดูไม่มีพิรุธเลยครับ แต่มาคิดดีๆ มันก็ไม่ได้แปลว่า ไม่เคยมีคนตายบนรถ จริงไหม เขาแค่ไม่ได้พูด ผมเลยกลับไปที่เต็นท์ขายรถอีกครั้งในวันรุ่งขึ้น ไปหาเขาโดยตรง คนขายจำผมได้ทันที ยิ้มให้เหมือนเดิม รถมีปัญหาเหรอครับ ผมพยายามนิ่ง ถามกลับไปตรงๆ ผมขอถามตรงๆ รถคันนี้มีประวัติอะไรที่คุณยังไม่บอกผมหรือเปล่าครับ เขาชะงักนิดหนึ่งก่อนจะหัวเราะ คุณแบ็คครับ ถ้าเรื่องรถเคยชน ผมยืนยันว่าผมเช็คจากทะเบียน ไม่มีเคลม ไม่มีรอย ไม่ซ่อม น็อตไม่ขยับเลยนะครับ เขาเน้นคำว่า ชน มากกว่าปกติ แล้วเคยมีคนตายบนรถไหมครับ ผมถามช้าๆ สีหน้าเขาเปลี่ยนไปทันที เหมือนคำถามมันจี้ถูกอะไรบางอย่าง เขาหยุดไปหลายวินาที ก่อนจะพูดเสียงเบา ผมไม่สามารถตอบคุณเรื่องนั้นได้ครับ เพราะเต็นท์เราไม่ได้รับข้อมูลเรื่องส่วนตัวของเจ้าของเดิม
เขาไม่ได้สบตาผมตอนพูด แต่ผมรู้ว่าเขารู้ ผมออกจากเต็นท์โดยไม่ได้อะไรเพิ่มเติมเลย แต่มันยิ่งชัดเจนขึ้นในหัวผมว่ารถคันนี้มีเรื่อง คืนนั้นผมตัดสินใจจอดรถทิ้งไว้หน้าหอ ไม่กล้าเอาขึ้นไปขับเล่นอีกต่อไป แต่แม้จะจอดนิ่ง มันก็ไม่ได้หยุด เวลาประมาณตีสามผมตื่นขึ้นมากลางดึก เพราะได้กลิ่นน้ำหอมอ่อนๆที่คุ้นเคย กลิ่นเดียวกับตอนขับรถวันแรก กลิ่นแบบที่ไม่ได้มาจากใคร แต่ลอยมาเหมือนมีใครเพิ่งเดินผ่าน ผมหันไปมองหน้าต่าง ม่านไหวเบาๆ ทางที่ไม่มีลม แล้วเสียง ติ้ง จากมือถือก็ดังขึ้น มีข้อความเข้า อย่าให้ฉันนั่งคนเดียว ไม่ใช่ไลน์ไม่ใช่ เอส เอ็ม เอส แต่เป็นการแจ้งเตือนจากแอป Notepad บนเครื่องผมเอง ที่ผมไม่ได้แตะมาเป็นเดือน ผมเปิดดูบันทึกนั้นทันที ไม่มีชื่อหัวข้อ มีแค่ข้อความซ้ำๆว่า อย่าให้ฉันนั่งคนเดียว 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 เต็มไปหมดทางหน้า ผมไม่รู้ว่าใครพิมพ์ หรือมันมาอยู่ในเครื่องผมได้ยังไง
ผมไม่แตะรถอีกเลยครับ ผมปล่อยให้มันจอดนิ่งอยู่หน้าหอ ติดฝุ่นหนาอย่างกับไม่ได้ขยับมานานหลายเดือน ทั้งที่เพิ่งผ่านมาไม่ถึงอาทิตย์ แต่ไม่รู้สิครับ บางทีเวลามันอาจเดินช้ากว่าปกติสำหรับรถคันนั้น แต่เหมือนผมไม่ใช่คนเดียวที่เธอเริ่มตาม วันนั้นอิงโทรมาหาผมตอนกลางวัน เสียงเธอเบาหวิวเหมือนคนกำลังฝันร้าย แบ็คเราคิดว่าเราเห็นคนที่นั่งอยู่ตรงเบาะหลังรถนาย ยืนอยู่หน้าบ้านเราตอนกลางคืน ผมเงียบครับ ไม่รู้จะพูดอะไร อิงเล่าต่อ เมื่อคืนเรานอนไม่หลับ ลุกมาเข้าห้องน้ำแล้วเผลอมองออกไปนอกหน้าต่าง เห็นผู้หญิงคนหนึ่งยืนอยู่ริมถนน มองขึ้นมาบ้านเราเฉยๆ ไม่ขยับ ไม่พูด ไม่เดิน ยืนอยู่แบบนั้นนานมาก เหมือนเขารู้ว่าเรามองอยู่ ผมถามว่าอิงแน่ใจไหม ว่าไม่ใช่คนผ่านไปมา เธอตอบชัด เรารู้ว่าเป็นเขา เพราะชุดที่เขาใส่ คือชุดเดียวกับตอนที่เราเห็นเขาในรถนาย ผมพยายามสงบสติไว้ แต่มันยิ่งชัดเจนว่า เธอเริ่มเคลื่อนไหว เริ่มไม่อยู่แค่ในรถ วันต่อมาผมกลับไปที่รถอีกครั้งครับ ผมไม่กล้าเข้าไปนั่งข้างใน แต่ผมเปิดประตูฝั่งคนหน้าไว้ แล้วถอยหลังออกมายืนห่างๆ ผมตั้งใจดูเบาะข้างคนขับ เบาะที่ผมนั่งมาตลอดหลายวันนั้น ไม่รู้คิดไปเองหรือเปล่า แต่มันบุ๋มลงไปลึกกว่าปกติ ราวกับมีน้ำหนักของคนยังคงนั่งอยู่ และผมสังเกตเห็นอะไรบางอย่าง ติดอยู่ที่รอยพับของเบาะ ผมหยิบมันออกมา มันคือ ต่างหู ต่างหูแบบเรียบๆ เม็ดเล็ก เป็นแบบที่ผู้หญิงวัยทำงานนิยมใส่ ผมรีบถือมันกลับขึ้นห้อง ล้างมือแทบเป็นแทบตาย แล้วเอาไปวางไว้ไกลๆ คืนนั้น ผมฝัน ฝันว่าผมนั่งอยู่ในรถคันนั้นอีกครั้ง ขับไปบนถนนที่ไม่มีไฟ
ไม่มีเสียง ไม่มีรถสวน ไม่มีบ้าน ไม่มีอะไรเลย นอกจากทางมืดๆ กับเสียงลมหายใจแผ่วเบาข้างหู ผมรู้สึกได้ว่าเบาะข้างๆมีคนอยู่ ผมไม่กล้าหันไปมอง แต่เสียงนั้นดังขึ้นเรื่อยๆ จนกลายเป็นเสียงกระซิบว่า อย่าปล่อยให้ฉันนั่งคนเดียว ผมสะดุ้งตื่นมาในห้องนอนตัวเอง หายใจหอบเหมือนเพิ่งวิ่งหนีตาย และที่โต๊ะข้างเตียง ต่างหูที่ผมวางไว้ไกลๆ มันถูกวางอยู่บนปลายเตียงข้างหมอนผมแล้ว ผมแน่ใจว่าไม่ได้ขยับมัน เช้าวันต่อมา ผมไปเช็คกล้องวงจรปิดของหอครับ กล้องตัวที่จับหน้าห้องผมไว้ได้ตลอดคืน ผมนั่งดูอย่างตั้งใจ เร่งสปีดผ่านแต่ละชั่วโมงไปช้าๆ จนถึงเวลาตีสามกว่า ผมเห็นชัดๆครับ ผู้หญิงคนหนึ่ง เดินออกมาจากประตูห้องผมเอง ไม่ใช่จากลิฟต์ ไม่ใช่จากบันได เดินออกจากห้องผม เหมือนเป็นเจ้าของบ้าน เหมือนไม่มีอะไรผิดปกติเลย แต่ผมอยู่คนเดียวตลอด ผมไม่ได้หลับเลยเมื่อคืน ไม่ใช่เพราะเสียงอะไร แต่เพราะผมเห็นบางอย่างในกล้องวงจรปิดที่ห้อง คลิปจากเมื่อคืนมันชัด ชัดจนผมไม่อยากเชื่อว่าตัวเองเพิ่งดูมันจบ เธอ ผู้หญิงในชุดสีดำ หน้าซีด เดินออกจากห้องผมตอนตีสามครึ่ง เหมือนกับว่าเธออยู่ในห้องนี้มานานแล้ว แค่ผมไม่เคยรู้ตัว ผมลองย้อนดูกล้องวันก่อนหน้า ย้อนกลับไปถึงอาทิตย์แรกที่ผมเอารถคันนี้มาจอดหน้าหอ ทุกครั้งที่ผมกลับจากข้างนอก เธอยืนอยู่หลังรถ ยืนอยู่อย่างนั้น แล้วเดินตามเข้าตึกมา ไม่มีสักครั้งที่ผมหันไปเห็นเธอด้วยตาตัวเองเลย ผมเริ่มทนไม่ไหวแล้วจริงๆ ผมอยากรู้ว่ามันคืออะไร ผมเลยลองโทรกลับไปหาพี่หาน เจ้าของเต็นท์ที่ขายรถให้ผม เบอร์ที่เคยใช้ได้ กลับกลายเป็นเสียงระบบอัตโนมัติว่า หมายเลขที่ท่านเรียกไม่สามารถติดต่อได้ในขณะนี้ ผมเลยตัดสินใจขับรถย้อนกลับไปที่เต็นท์อีกครั้ง เต็นท์ที่ผมเพิ่งไปเมื่อไม่กี่วันก่อน แต่สิ่งที่เจอในวันนี้คือที่ดินรกร้าง หญ้าขึ้นสูงเท่าเอว รั้วลวดหนามผุพัง ป้ายเต็นท์หายไปแล้ว เหมือนไม่เคยมีอะไรตั้งอยู่ตรงนี้ ผมเดินไปถามร้านขายข้าวแกงข้างๆ ที่ยังเปิดอยู่ พี่ครับ ตรงนี้เคยเป็นเต็นท์ขายรถใช่ไหมครับ เขาพยักหน้า ใช่ เคยมีเต็นท์อยู่ แต่ปิดไปจะสองปีแล้วนะ ผมหยุดหายใจไปครู่หนึ่ง แต่ผมเพิ่งไปมาไม่กี่วันก่อนเองนะครับ ผมซื้อรถจากพี่หานที่อยู่เต็นท์นี้ ยังเห็นเขายืนขายอยู่เลย เขาขมวดคิ้วแน่น ก่อนพูดเบาๆว่า เป็นไปไม่ได้ เพราะเจ้าของเต็นท์พี่หานน่ะ เขาหายตัวไปหลังจากเกิดเรื่องกับผู้หญิงคนหนึ่งที่ตายในรถคันนั้น ผมรู้สึกเหมือนพื้นโลกใต้เท้ากำลังทรุด ผมถามกลับทันที ผู้หญิงที่ว่า เธอตายยังไงครับ เขาเว้นจังหวะก่อนตอบช้าๆ มีคนเห็นเธอมารอแฟนที่เต็นท์รถนั่นตอนเย็น นั่งในรถคันที่เปิดแอร์ไว้ เห็นว่านั่งอยู่ตั้งแต่ฟ้ายังไม่มืด จนเช้าอีกวัน มีคนมาพบว่าเธอตายอยู่ในรถแล้ว ผมถามต่อ แล้วชื่อของเธอล่ะครับ เขาส่ายหน้า ไม่รู้ชื่อหรอก แต่เห็นเป็นรถที่ไม่มีใครกล้าซื้ออยู่นาน จนมีคนมาขายเต็นท์นี้ทิ้ง หายกันหมดทั้งเจ้าของทั้งลูกน้อง ผมกลับมาห้อง เปิดเล่มทะเบียนรถของตัวเองดูอีกครั้ง ชื่อเจ้าของเดิมในเล่มคือณัฐฐาสิริวัลผมลอง search ชื่อเธอในอินเทอร์เน็ต จนเจอบทความเก่าๆจากสองปีก่อน ข่าวเล็กๆในเว็บท้องถิ่น ไม่มีใครแชร์ ไม่มีคนสนใจมากนัก หญิงเสียชีวิตในรถที่เต็นท์มือสอง ตำรวจคาดหัวใจวายเฉียบพลัน ไม่มีร่องรอยทำร้าย พบศพอยู่ภายในรถที่จอดทิ้งไว้ข้ามคืน ผมจ้องภาพแนบในข่าว ภาพจากกล้องหน้าร้าน เป็นรถคันเดียวกับของผม เธอ ผู้หญิงที่อยู่ในภาพนั้น เป็นคนเดียวกับที่ผมเห็นในกระจกหลัง และในฝันของผม เธอไม่เคยจากไปไหนเลย เธอยังอยู่ในรถคันนี้ เธอยังอยู่กับผม
ผมไม่อยากขับรถคันนี้อีกแม้แต่วินาทีเดียว ผมลงประกาศขายมันทันที ไม่ได้บอกอะไรมาก แค่บอกว่ารถสภาพดี วิ่งน้อย ราคาต่ำกว่าท้องตลาดหน่อย เพราะผมแค่อยากปล่อยให้พ้นจากชีวิตผม ไม่ถึงวันก็มีคนทักมา เป็นผู้ชายชื่ออา บอกว่าสนใจและอยากมาดูรถที่หอ ผมตกลงแบบไม่ลังเล นัดวันรุ่งขึ้นตอนบ่ายสอง วันนั้นผมล้างรถ เช็ดฝุ่น เช็คสตาร์ท ทุกอย่างดูปกติดี รถติดง่าย เสียงเงียบ ผมเริ่มคิดในใจว่า มันดูไม่มีอะไรผิดปกติเลยนี่นา แล้วเสียงบางอย่างก็ดังขึ้น แตรก เสียงจากช่องเก็บของข้างคนขับ ผมยื่นมือไปเปิด มันไม่มีอะไร แต่แอร์ก็เริ่มเย็นจัดแบบผิดปกติ ทั้งที่ผมเพิ่งเปิดแอร์แค่เบอร์หนึ่ง ผมหันไปมองกระจกมองหลัง ไม่มีใคร แต่กลิ่นน้ำออบแปลกๆลอยมาตามลม เป็นกลิ่นเดียวกับวันที่ผมเจอสร้อยต่างหูในช่องกลาง ผมรีบดับเครื่องลงจากรถแล้วนั่งรออาจอยู่หน้าหอ บ่ายสองตรง ไม่มีใครมา บ่ายสามผมโทรไปหาเขา ไม่รับสี่โมงเขาทักกลับมาทางแชทว่า ขอโทษครับ รถพี่มันแปลกๆ ผมรู้สึกไม่ดีตั้งแต่เห็นรูป เมื่อวานตอนเปิดแชทพี่ มีเสียงผู้หญิงกระซิบข้างหูว่า อย่าซื้อ ผมขอถอนตัวครับ ผมอึ้ง เพราะผมไม่ได้ส่งเสียงอะไรไปเลย เป็นแค่โพสต์ขายรถธรรมดาธรรมดาเท่านั้น แล้วเขาได้ยินเสียงใคร
คืนนั้นผมเอากุญแจรถวางไว้ในลิ้นชักล็อกแน่น เดินไปเข้าห้องน้ำแล้วนั่งดูซีรีส์พยายามเบี่ยงความสนใจจากทุกอย่าง แต่เวลาประมาณตีสอง เสียงสตาร์ทรถดังขึ้นจากลานจอด โครกโครก โครกโครก เหมือนคนกำลังกดสตาร์ทรถซ้ำๆหลายครั้ง ผมรีบวิ่งไปดูจากหน้าต่าง รถผมเปิดไฟหน้าไว้เอง ประตูฝั่งคนขับเปิดค้าง ผมรีบลงไปทั้งที่ใจเต้นแรง เปิดประตูเข้าไป ไม่มีใครอยู่ข้างใน แต่แอร์เปิดอยู่ พร้อมกับเสียงเพลงที่ผมไม่เคยเปิด เพลงเก่าๆ ที่มีผู้หญิงร้องเบาๆ ฟังแทบไม่ออกว่าเนื้อเพลงพูดว่าอะไร บนเบาะคนขับมีผมยาวเส้นหนึ่ง วางขดเป็นวงกลม สีน้ำตาลเข้ม ตรงปลายเหมือนเปียกน้ำ ผมปิดวิทยุ ปิดไฟ ดับเครื่อง เอาผมเส้นนั้นใส่กระดาษทิ้งขยะ แล้วเดินกลับขึ้นห้องไปแบบสั่นไปทั้งตัว แต่ในลิฟต์ผมเห็นบางอย่างในกระจกเงา ผมเห็น เธอยืนอยู่ข้างหลังผม ไม่ใช่ในรถอีกแล้ว ตอนนี้เธอตามผมขึ้นมาห้องแล้ว ผมไม่ได้ออกจากห้องเลยหลายวัน หลังจากคืนนั้น รถคันนั้นยังจอดอยู่ที่เดิม ใต้หอ เหมือนรอให้ใครบางคนกลับไปนั่งข้างใน ผมนั่งมองรถคันนั้นจากหน้าต่างห้อง มันอยู่ตรงนั้น เงียบๆ นิ่งสนิท เหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น แต่ผมรู้มันไม่เหมือนรถคันอื่น มันรับรู้ว่าผมจ้องมันอยู่ ผมนอนไม่หลับ แค่หลับตาก็รู้สึกเหมือนมีใครนั่งอยู่ข้างเตียง หายใจเบาๆ รอให้ผมหันไปมอง แต่ผมไม่หัน ผมไม่อยากเห็น ไม่อยากรู้ว่าตอนนี้เธออยู่ใกล้แค่ไหน วันรุ่งขึ้น ผมตัดสินใจเอารถไปคืน ไม่ใช่เพราะกลัว แต่เพราะผมสงสารเธอ ผมไม่รู้ว่าเธอเป็นใคร ไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้น แต่ผมรู้ว่าเธอไม่ได้อยากอยู่กับผม เธอแค่ยังกลับไม่ได้ เธอยังผูกติดกับรถคันนี้ กับอะไรบางอย่างที่จบไม่ลง ผมขับรถกลับไปที่เต็นท์ที่เคยซื้อ แต่ตรงนั้นกลายเป็นอาคารเก่าร้าง ไม่มีร้าน ไม่มีคน ไม่มีเต็นท์ ไม่มีร่องรอย ผมลงจากรถ วางกุญแจไว้บนเบาะคนขับ ปิดประตู แล้วพูดเบาๆ เธออยู่ที่นี่มาตลอด ก็กลับบ้านเถอะ หลังจากนั้นผมก็เดินออกมาโดยไม่หันกลับไป ผมไม่รู้ว่าเธอได้ยินไหม ไม่รู้ว่ามันพอไหมที่จะปล่อยเธอไป แต่ผมไม่ฝันถึงเธออีกเลย ไม่เห็นรถคันนั้นอีกเลย ไม่มีเสียงเปิดประตู ไม่มีใครนั่งเบาะข้าง ไม่มีข้อความบนกระจก ไม่มีมือเย็นๆจับแขนตอนหลับ ทุกอย่างเงียบ เหมือนเธอได้รับในสิ่งที่ต้องการ บางครั้งผมก็ยังคิดถึงเธอ